เริ่มเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับว่า คือน้องน้องสาวผมเนี่ยน้องวิรดาเนี่ยก็มีเอ่อ ตอนนี้คือ ติดเชื้อไข้เลือดออก ชนิดรุนแรง คือน่าเท่าที่ผมรู้นะครับเท่าที่ผมรู้คือน้องเนี่ย ไปทำงานด้วยกันเมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไปแสดงลิเกก็จะมีไปที่ทั้งอัมพวาที่ชัยนาทนะครับทั้งสองที่ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ก็พอทราบว่า น้องสาว เริ่มมีอาการเป็นไข้ ก่อนหน้าเนี่ยก็คือจะมีการปวดท้องนิดหน่อยปวดท้องเขารู้สึกว่าเขาเนี่ย เอ่อเป็นคันเบารู้สึกว่าเขา เป็นมดลูกหรือเปล่าคือเขาก็เขาก็เอ่อ คิดไปเองอะว่าว่าเป็นลักษณะแบบนั้น ว่าติดเชื้อหรือเปล่า ก็ก็มาถามหายาที่ที่ผมอะไรเงี้ยบอกไม่มีหรอกยาก็ไปหาหมอเธออะไรเงี้ยวันนั้นเมื่อเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบสามวันนั้นนะครับที่เจอกัน เอ่อแล้วก็หลังจากนั้น ก็ก็แยกย้าย แยกย้ายไปทำงานวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็แยกย้ายกันเขาก็กลับไปอยู่ที่พอดีไปอยู่ที่ราชบุรี และช่วงนั้นน่ะเขารู้สึกเริ่ม เริ่มปวดท้องเริ่มเริ่มมีไข้ เริ่มมีไข้ไข้สูงอะไรเงี้ยครับเขาก็เลย เอ่อ ซื้อยามารับประทานเองซื้อยาลดไข้พอซื้อยาลดไข้ได้กินยาลดไข้ไปก็ รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นก็ทำธุระส่วนตัวต่อไปที่นู่นไปที่นี่อะไรเงี้ย จนวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเริ่มเริ่มไม่ค่อยไหว รู้สึกเริ่มหัวทิ่ม เหมือนแบบ ไข้มีไข้ด้วยแล้วก็ปวดท้องมีปวดเนื้อปวดตัว วันนั้นเขาก็เลย ก็เลยไปหาหมอ หาหมอคลินิกครับหมอหมอคลินิกแล้วก็ ก็ ฉีดยามาสองเข็มก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่ายาชนิดไหนนะครับฉีดยามาสองเข็มก็เดินไม่ไหวเลยเดินไม่ไหวต้องประคองกันขึ้นรถอะไรเงี้ย ก็ได้แต่บอกว่าเขา เอ่อ หัวใจเต้นเต้นแบบเต้นช้า ความดันตก ก็ไปฉีดยาหลังจากวันนั้นก็ไข้ไข้สมทั้งวันวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยไข้สมทั้งวัน หลังจากนั้นก็ เอ่อ มีโอกาสที่จะต้องเราจะต้องเดินทางไปไปทำงานช่วงงานลิเกผมจะมีวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งซึ่งต้องเดินทางไป ไปหลายที่ไปไปเพชรบูรณ์กลับมาระยองกลับไปเพชรบูรณ์ก็เลยนัดนัดแนะกันว่า เดี๋ยว นั่งรถไปด้วยกัน น้องก็ นั่งรถมามาถึงที่บ้านที่มามารวมกันที่บ้าน ครับพอรวมกันที่บ้านเขาก็ดูก็ดูปกติตอนแรกนะครับเดินเข้ามาในบ้านก็ดูปกติ หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกหนาว คือห่มผ้าคลุมหัวทั้งทั้งตัวเลยห่มแบบมันนอนอยู่ข้างๆแล้วก็แบบเป็นไรเนี่ยไม่หนาวขนาดนี้ หนาวหนาวมากหนาวมากก็ไล่ให้ขึ้นไปนอนบนห้อง หลังจากนั้นก็ก็ไม่ได้คุยอะไรกันก็ จนจนประมาณตีสามคนดูแลเขา เขาบอกว่าพาเวียไปที่โรงพยาบาลแล้วเพราะว่าอาการปวดท้อง ปวดท้องแล้วก็มีไข้ปวดท้อง ก็ไปถึงโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแหละแล้วก็ ช่วงตีสามมาก็ มารู้อีกทีคือตอนเช้าผมผมโทรศัพท์วิดีโอคอลไปตอนเช้าเห็นน้อง กำลังแบบสั่นมากคือเขาบอกใช้ผ้าห่มสี่ห้าผืนก็เอาไม่อยู่อะไรเงี้ย ก็ทางโรงพยาบาลก็มีการเช็ดตัวมีการดูแลกันเบื้องต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ สักสักช่วงประมาณเที่ยงผมก็เลยแวะเข้าไปไปเยี่ยมเพราะว่าแอดมิดแล้วก็คือวันนั้นคงไม่ได้ไปทำงานแล้วล่ะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเองเข้าไปก็เห็นน้อง หลับ นอนหลับเอาผ้าปิดตาไว้ก็นอนนิ่งๆหลับรู้สึกว่าเขาจะทางทางโรงพยาบาลจะจะช่วยแบบ เป่าลมร้อนให้ให้หายหนาวอะไรเงี้ยครับ เขาก็หลับไปผมก็อยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็บอกว่า ไม่ได้ปลุกเพราะว่าคิดว่าน้องคงจะเพลียหลับ เราก็เลยก็เลยลาน้องบอกเดี๋ยวพี่ไปทำงานละกันเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะกลับมามามาเยี่ยม ในระหว่างที่เดินทางไปได้สักประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ทางพี่เลี้ยงเขาก็โทรมาบอกว่า กุ้งน้องเป็นอะไรไม่รู้ คือมัน เรียกเท่าไหร่มันก็ไม่ตื่น ปลุกเท่าไหร่มันก็ไม่รู้สึกตัว และตามันลอย และช่วงนั้นมันจะมีอาการแบบเหมือนสำลักเหมือนเหมือนเหมือนชักแบบ กึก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 แล้วมีน้ำลายไหลออกมาอะไรเงี้ยครับ และตอนนั้นหน่วยพยาบาลหน่วยแพทย์ก็ก็เข้าไปแบบ รุมดูกันอะไรเงี้ยตอนนั้นก็รู้สึกรู้สึกใจไม่ดีละรู้สึกใจไม่ดีว่า เพราะเพราะ ช่วงที่ที่เข้าไปช่วงตีสามเนี่ยเขาก็เจาะเลือดก่อนเลย สงสัย ว่าจะเป็นไข้เลือดออก อ่าสงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกพอตอนเช้าผลก็ออกมาว่าเป็นไข้เลือดออกจริงๆเกล็ดเลือดก็ ตอนนั้นคือยังแสนกว่าอยู่ยังแสนสี่อยู่อะไรครับตอนนั้น พอหลังจากที่ที่น้อง ช็อกเขาก็ ช็อกหมดสติหมดสติเลย ในระหว่างนั้นก็ก็ทางทางแพทย์อะก็โทรมาโทรมาคุยกับผมว่า อาจจะต้อง ใช้วิธีใช้ ท่อช่วยหายใจนะ เพราะว่าน้องมีอาการอาการช็อกไปอะไรเงี้ยต้องต้องใช้ต้องสอดท่อ ก็ก็ตามนั้นครับคืออันไหนที่ที่ทำแล้ว แล้วน้องเราปลอดภัยเราก็ขอให้ทำเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ เอ่อ สอดท่อ ช่วยหายใจ ซึ่งตอนนั้นความดัน เท่าที่ทราบก็คืออยู่ที่ หกสิบสามสิบ ความดัน ความดันอยู่ หกสิบสามสิบ คือต่ำมาก ก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้ยา กระตุ้นความดัน ก็ให้ทีแรกให้ทางแขน ทางแขนไม่ไหว ไม่น่าจะไหวแน่ ก็เลย ก็เลยให้ทางเส้นเลือด เส้นเลือดดำ เส้นเลือด เส้นเลือดใหญ่อะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็คือให้ ให้สารละลายผ่านทางนั้น ให้ ให้กระตุ้นให้หัวใจดีขึ้น ซึ่งก็ ก็ยัง ยังไม่ ไม่ถึงกับดีขึ้นซะทีเดียวนะครับ เอ่อ ความดันหัวใจยัง ยังไม่ค่อยดี หลังจากนั้นผมก็เสร็จงานจากที่นู่นก็ตีกลับมาที่ ที่โรงพยาบาลเลย คราวนี้ก็ ก็มาดูว่าน้องก็ยังไม่ ไม่รู้สึกตัวแหละ ก็ยังนอนนิ่ง ตั้งแต่ตอนนั้นก็เลย ก็เลยปรึกษากันว่าอยากจะย้ายโรงพยาบาล ขอย้ายโรงพยาบาลเผื่อว่าเครื่องมืออะไรมันอาจจะมัน มันบางอย่างมันอาจจะ จะ จะช่วยได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ได้ปรึกษากับทาง ทางแพทย์เขาก็อนุญาตบอก อืม ต้อง ต้องย้าย ก็น่าจะย้ายได้ แต่ว่าติดตรงปัญหาที่ว่า หัวใจมันยังไม่ดี มีภาวะเสี่ยงในการที่จะเคลื่อนย้าย วันนั้นก็รอ รอกันทั้งวันว่าจะเคลื่อนย้ายได้หรือเปล่า เพราะว่า เพราะว่าทางแพทย์เขาก็ติดต่อกับทางโรงพยาบาล ว่า เอ่อ ต้องการประมาณไหนที่แบบถึงจะย้ายได้ จนสุดท้ายแล้วย้ายได้ ย้ายได้ใน ในช่วงบ่าย บ่ายของวัน วันที่สามสิบเอ็ด วันที่สามสิบเอ็ดก็ย้ายมาที่โรงพยาบาล เอ่อ บำรุงราษฎร์ ท่านก็แบบว่าคุณหมอก็รีบมา มาดูแลกัน มา consult ทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่า ตอนนี้หัวใจ เต้นไม่ดี หัวใจเต้นอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องทำการบอลลูนหัวใจ เพื่อให้ช่วยให้หัวใจไม่ทำงานหนักจนเกินไป เอ่อ แล้วก็มีการ ซี ที สแกน ดู ดูเรื่องสมอง ก็รู้สึกว่ามันมีอาการแบบสมองบวมด้วยเหมือนกันด้วย ก็ ก็เลยเข้าไป เข้าไป ไป ไปทำบอลลูนหัวใจอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย ผมก็ไปงานต่อ <laughs> แล้วก็ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็กลับมา พอกลับมาอีกวันหนึ่ง เอ่อ ด้วยเครื่อง ก็ยังสามารถช่วยได้ ช่วย ช่วยให้ ให้หัวใจก็เต้นค่อยๆกลับมาดีขึ้น กลับมาดีขึ้น แต่ว่าด้วยยังไม่รู้สึกตัว แล้วก็เชื้อ เชื้อโรค ก็คิดว่าน่าจะเป็นเชื้อเดงกิ เดงกิก็คือเขาบอกมีสี่สายพันธุ์ น้องน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่หนึ่ง สายพันธุ์แรก ที่ ที่เด็กๆเป็นก็จะไม่ ไม่ ไม่หนักหนาอะไร แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะ จะหนักมาก ที่ระบาด มากในเมืองไทย แต่ว่าบังเอิญว่าน้องเนี่ยอาจจะอาจจะมาหาหมอด้วยด้วยกินยายังมาหาหมอช้าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้โรคนี้หนักอาจจะประกอบกับการที่ติดเชื้ออย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้หนักมากหนักมากถึงขั้นวิกฤตเพราะว่าคุณหมอว่าน่าจะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งที่คนที่เป็นหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยวันนั้นก็เลยได้ได้คุยกับอาจารย์หมอซึ่งอาจารย์หมอก็เขาก็ระดมทุกอย่างว่าจะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับก็มีการทำทำพลาสมาเหมือนกับมีการมีการแยกแยกน้ำเหลืองคือเหมือนเหมือนฟอกน้ำเหลืองอะเอาเชื้อโรคทิ้งอะไรเงี้ยเพื่อให้ให้ฟอกให้เลือดดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็ทำอยู่สองครั้งทำอยู่สองครั้งก็ก็ยังไม่ฟื้นซึ่งคุณหมอก็ก็ได้ได้ดูม่านตาครับว่ามันยังไม่ตอบสนองยังไม่ตอบสนองก็รักษากันตามสิ่งที่ควรจะทำสิ่งคุณหมอว่าทำในสิ่งที่เราควรจะทำทุกอย่างณเวลานี้ตอนนี้ก็ผลผลของเอ่อความดันเลือดที่ว่าใช้เครื่องใช้เครื่องเอ่อบอลลูนเขาก็พยายามแบบ balance ให้ให้อยากจะเอาเครื่องบอลลูนนี้ออกเพื่อที่ทำการ เอ็ม อาร์ ไอ ให้ได้เพราะมันเครื่องมันขวางเตียงอยู่ก็ทั้งเพิ่มยาความดันลดเครื่องบอลลูนจนสามารถถอดบอลลูนออกได้เอาเอาเครื่องบอลลูนออกแล้วก็ยังหัวใจก็ยังเต้นอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าตอนนั้นนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เข้าทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ผล เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไม่ไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยดีเพราะว่ารู้สึกว่าสมองมันมันมันน่าจะขาดเลือดอยู่สมองขาดเลือดเลือดมันส่งไปไม่ถึงเอ่อ
ตอนนี้แนวทางการรักษาอะค่ะ คือยังไงต่อที่ที่ได้เท่าที่ได้คุยกับคุณหมอมา
แนวทางตอนนี้คือระบบหัวใจดีขึ้นตอนนี้ไม่ได้ใช้เครื่องแล้วก็ใช้ยาน้อยมากก็เต้นมาประมาณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาบอกว่าคนปกติก็ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรประมาณนี้น้องน้องมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบไตปอดตับอะไรเงี้ยยังยังอยู่ในขั้นดีอาจจะมีติดเชื้อบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ที่หนักๆคือที่สมองที่สมองซึ่งยังยังไม่ยังยังไม่รู้สึกตัวครับหมอก็พยายามทำทุกอย่างตอนนี้ก็การทำงานของสมองตอนนี้มันมันยังไม่ดียังไม่ดีก็คือตั้งแต่วันแรกที่นอนมาสิบกว่าวันเนี่ยจนถึงวันเนี้ยก็ยังไม่มีการยังมีการตอบสนอง
อืม
ยังไม่มีการตอบสนองครับ
อืม
เห็นว่าทางก่อนอันนี้ทางพี่จิ้งหรีดก็ไปทางขอพรต่างๆกับแม่บุญเรืองมาด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็ ทำทุกอย่างอะค่ะ ก็ อะไรที่ช่วยได้นะคะ แล้วก็พาคุณแม่ที่แม่ชีเนี่ยไปทำบุญ ใครที่บอกว่าสายมูเนาะ เราก็ต้องสายนี้ เราก็ ไป ไปช่วยทุก ทุก เกือบทุกที่นะ แต่บางทีเราไม่ได้ลงโซเชียล เราทำหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนจะดีขึ้น เหมือนบางทีก็มีแบบ อะไรให้เราเห็นว่าดีขึ้น แต่ก็ยัง ยังเหมือนที่คุณกุ้งพูด อะไรอย่างเงี้ย ยังทรงตัวอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ทำ ทำเยอะจ้ะ
ขออนุญาตถามเรื่องกำลังใจของครอบครัวค่ะ
ค่ะ
เรามีความ ตอน อาการน้องตอนนี้คือต้องมายังต้องเช็ควันต่อวัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าทางครอบครัวก็ยังมีกำลังใจในถึงตอนในเรื่องอะไรต่างๆแบบ
ก็มัน มันจะขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาช่วงที่ที่อยู่ที่โรงพยาบาล วันนี้ ห่วงว่าจะทำบอลลูนได้ไหม คือพอหมอบอกว่าดูจากเกล็ดเลือด เกล็ดเลือดมันอยู่แค่ สองหมื่น ตอนนั้นที่จะทำบอลลูน จะทำได้ไหม เราก็ลุ้น ในระหว่างนั้นเรา เราก็ต้องไปทำงาน พอสามารถทำบอลลูนได้ เอ่อ ไม่ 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 ไม่เกิดอะไรขึ้นในระหว่างการทำ ดีใจขึ้นมาแล้ว ดีใจขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว แต่พอมาอีกวันหนึ่ง มีตัวอื่นเข้ามาอีก ทำให้เราแบบ
ใช่
ใจฝ่อลงไปอีกอะไรเงี้ย มันก็อยู่ระดับเนี้ยตลอด
ใช
ตลอด่เวลา แต่ถามว่า เอ่อ
ความหวัง
เราไม่หมดกำลังใจ
ใช่ค่ะ
คือ คือ เอ่อ ต้องบอกว่าเราก็ทำทุก ทุกวิถีทางที่ ที่ควรจะทำ ไม่ว่าจะ ทางการแพทย์เราก็ให้ ให้คุณหมอดูแลเต็มที่ ซึ่ง ซึ่งต้อง ต้อง ต้องขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่ดูแลกันอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถจริงๆครับ ส่วนพวกเราเองที่ ที่พอจะทำได้ก็คือ บุญ
ใช่
ทำบุญบ้าง แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเรา เราก็มีพวกแฟนๆที่รู้จักที่เขารักน้องวิ
ใช่
เขาก็จะแบบส่งบุญมานะ ทำบุญ ทำบุญให้ ให้น้อง ให้น้องหาย ให้น้องฟื้น อะไรเงี้ย เรา คุณแม่ก็บน บน บนน้องว่าถ้าฟื้นเนี่ยเดี๋ยวจะบวช คือบวชโกน โกนหัวเลยทั้งคู่เลยทั้งแม่ทั้งน้องเลยอะไรเงี้ย ซึ่งพอถึงวันที่รู้สึกว่ามัน มัน มันรอไม่ได้ แม่บอก ขอบวช บวชเลยแล้วกัน โกนหัวเลย เพื่อส่งบุญให้น้อง เอ่อ เปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มัน มันจะหายได้ขนาดไหน จะรู้สึกตัวได้ขนาดไหนครับ แต่ว่า ทุก ทุกอย่างเรา เรายังมีความหวัง ยังมีหวังปาฏิหาริย์ ตอนนี้หวังปาฏิหาริย์ ถึงแม้จะริบหรี่ก็หวังว่า แค่น้องมันรับตอบสนองแค่มันรับรู้เราก็ดีใจแล้ว แค่นั้น
มันต้องรอปาฏิหาริย์จริงๆค่ะตอนนี้
คุณหมอก็ก็ทำทุกทุกวิถีทางเนาะตอนนี้คือเราเราเรารู้คุณหมอแบบเต็มที่มาก เพราะเขารู้ว่า เรายังมีความหวังเรายังไม่หมดหวัง คุณหมอก็ไม่หมดหวังเหมือนกันพยายามทำทุกทีทุกวิถีทางคือ เขาจะประชุมกันทุกวันว่า วันนี้จะทำอะไรได้บ้างให้น้องให้น้องมีมีโอกาสที่จะจะจะฟื้นกลับมาได้อะไรเงี้ยครับ
ทุกครั้งที่ไปเยี่ยมน้องอะค่ะเราได้มีโอกาสบอกอะไรกับน้องบ้างไหมคะ
บอกครับคุยบอกให้กลับมานะน้องให้กลับมาเพราะว่า มันมันมัน เราเรามันตัวติดกันมาตลอดตั้งแต่เด็ก เรามีแค่สองคนพี่น้องแล้วก็รู้ใจกันมาก รู้ใจกันแบบจะทำอะไรไม่ต้องพูดอะไรมากมาย เป็นพระเอกคู่กันร้องเพลงคู่กันคือทำอะไรด้วยด้วยกันมาตลอดเงี้ยจนถึงวันที่น้องป่วยช่วงช่วงสามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งอ่ะ คือเราต้องทำหน้าที่ แต่ว่าก็พยายามทำให้ได้ให้ให้ดีที่สุดให้มันให้มันไม่รู้สึกว่า มันขาดอะไรไป ก็ ก็หวังแบบว่าคุยกับน้องว่า บีฟื้นมานะทุกคนให้กำลังใจทุกคนรักรักหนูมากเขาบางทีเขาเขาเป็นคนที่ เอ่อ ก็เรียกว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เขาเป็นนักร้องทำเพลงได้ไม่กี่เพลงหรอกก็เป็นนางเอกลิเกคู่กันบางคนก็ต้องต้องถามถึงก็ เอ่อก็ยังมีพี่ที่อยู่ประคองอยู่ข้างๆอยู่ตลอดเวลา เขาเองก็ไม่เคยท้อนะไม่เคยท้อคือแบบทำทุกอย่างในช่วงที่เขาป่วยเขายัง ไลฟ์ขายของ อันไหนที่มีรายได้เข้าเข้ามาหาครอบครัวเขาก็ทำเต็มที่อะไรเงี้ย คือเราเห็นความพยายามเราเห็นความตั้งใจของน้องอ่ะมัน และด้วยความที่เราเราเราอยู่ด้วยกันมาเราขาด เสาหลักคือพ่อไปแล้ว มันเหลือแค่นี้จริงๆ
พี่กุ้ง